แค่ที่ประวัติการทํารายการนี่นะครับไม่เกิน1-3วันประมาณนี้นะครับเราก็จะได้รับเข้ามาแล้วนั่นเองครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสําหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนหางเงินฟรีจากแอปสร้างไรายได้เสริอมออนไลน์นะครับผมตัวนี้สามารถทําในมือถือได้นะครับทุกคนเพียงแค่เราเก็บสะสมคะแนนเหรียญแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกคนว่าคะแนนเหรียญที่เราได้มานะครับเราสามารถนะครับผมแลกเปลี่ยนเป็นทูมูนิวเลดด้านบนได้นะครับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดนะครับดูให้จบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินรายวันตรงนี้ก็ได้รับเหรียญนะครับหรือว่าเรานะครับผมมาทาภารกิจนะครับผมดาวน์โหลดแอปพวกนี้นะครับก็ได้รับเหรียญเช่นกันนะครับผมเห็นไหมครับแต่ละแอปนะครับผมก็ได้รับเหรียญตามนี้เลยนั่เองนะครับหลังจากนะครับผมที่เราเก็บสะสมคะแนนเหรียญครบตามที่เขากําหนดแล้วนะครับสามารถมาแลกได้เลยนะครับขั้นต่ําก็คืออยู่ที่10 200องคสสูุดก็ื คะแนนเหรียญที่เราใช้นะครับผมเขาก็ขึ้นบอกว่าอยู่นะครับผมว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับถ้าเราครบแล้วนะครับผมสามารถมาแลกเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะครับมาเช็คได้ที่ประวัติการทํารายการนี่นะครับไม่เกิน1-3วันประมาณนี้นะครับเราก็จะได้รับเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมใครที่สนใจอยากทำเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ สำหรับวิธีดาวน์โหลดนะครับทุกคนกดเข้ามาที่คำธิบายจะเห็นลิงก์สงลิงก์นี้นะครับทุกคนดาวน์โหลดลิงก์ไหนก็ได้นะครับใครที่โหลดลิงก์แรกไม่ได้ก็สามารถโหลดลิงก์ที่2ได้นะครับทุกคนก็มันจะพาเราเข้าไปที่ดาวน์โหลดที่ Google p พจสโต้นะครับไม่ใช่แอปหลอกลวงนะครับผมตรวจสอบมาแล้วน่เองนะครับแอปมีชื่อว่า g o Go, Go c a คสนะครับสามารถเข้ามาดูรีวิวได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถนะครับผมกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะเป็นการเปิดหีบสมบัตินั่นเองนะครับผมกดไปเลยนะครับสําหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการนะครับผมทาภารกิจนั่นเองนะครับแต่ผมจะมาบอกแบบละเอียดนะครับกดกลับมานะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้นะครับทุกคนหน้าฉันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดตรงนี้นะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับคนตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับก็สามารถนะครับผมลงชื่อเข้าใช้นะครับด้วย Google ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราลงชื่อเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็นบบบบััััััญชีของงงเเเเรรรรรรราาาลล้วนนนนะะะคคคยยไดผมป็ ผมมาอีก500เหรียญคะแนนด้วยนะครับสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินเข้าทูนิวเหรียญได้นะครับเสร็จแล้วนะครับเรามากดที่ป้อนรหัสเชิญของคุณนะครับทุกคนตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นการนะครับผมใส่รหัสเชิญเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่1,500เหรียญเลยนะครับนี่นะครับทุกคนก็ใส่โค้ดไปตามนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ FDD 2C แล้วก็ดับเบิลยูนั่นเองนะครับผมใส่ไปตามนี้นะครับ FDD 2C ดับเบิลยูนะครับเราจะได้มาอยู่ที่1,500เหรียญเลยนะครับเหรียญเอาไปแลกเป็นเงินได้ทันทีเลยนั่นเองครับกดตรงนี้นะครับผมปุ่มสีเขียวไปเลยนะครับผมเราก็จะได้รับเหรียญมาทันทีที่ใส่เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถนะครับผมกดเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับผมเพื่อเลือกภาษาของเราได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเก็บสะสมเหรียญนะครับผมเพื่อแลกเป็นเงินเข้าทูมนิวเล่นะครับเหรียญนะครับสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่นะครับต้องกดรับเหรียญนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็รับได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับผมก็คือกดไปเลยแบบนี้นะครับเหรียญมันก็จะรวมนะครับผมให้กับเราอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับสามารถดูได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นภารกิจให้เราทําต่างๆนะครับทุกคนกดเข้าไปดูได้เลยนะครับจะมีนะครับผมพวกเช็คอินรายวันนะครับนเ้ยีง่ดไตา นี้ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นภารกิจประจําวันนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับทุกคนถ้าเราทำนะครับผมจนครบนะครับเราจะได้อยู่ที่1 0บาทต่อวันเลยนะครับมันจะเป็นภารกิจนะครับผมทําการดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็อันที่สนะครับผมจะเป็นการจับรางวัลนะครับ สามารถนะครับผมเข้ามาจับรางวัลได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับทุกคนรางวัลใหญ่นะครับสําหรับรางวัลใหญ่นะครับผมเราต้องคลิกเพื่อเร่งตรงนี้นะครับแล้วถ้านะครับผมตรงนี้นะครับผมครบจํานวนนะครับผมที่เขากําหนดไว้นะครับผมที่เขาบอกนะครับเราก็สามารถนะครับผมแลกถอนออกมาได้นะครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะครับ สำหรับตรงนี้อาจจะเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับผมที่ทำนั่นเองนะครับส่วนนะครับทุกคนอันที่สองนะครับผมด้านที่2ถัดมานะครับนี่นะครับทุกคนสําหรับพวกนี้นะครับจะเป็นนะครับผมภารกิจให้เราทําเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอนะครับผมหรือว่าเชิญนะครับหรือว่าป้อนรหัสเชิญผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ทุกคนสาหรับป้อนรหัสเชิญนะครับสามารถนะครับผมใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนสําหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผม FDD2CW นะครับเราจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่1 5 0 0เหรียญนะครับตรงนี้นะครับผมไม่บังคับนะครับใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าใส่เราก็จะได้รับเหรียญมาเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็นะครับผมจะมีการทาภารกิจดาวโหลดแอปต่างๆหรือว่าภารกิจที่เขาขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับสามารถทําได้นะครับเหรียญที่เราได้ก็ตามนี้เลยนะครับผมเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับเดี๋ยวสําหรับวิธีีีกกาารรรทิจจจตงน้ะบดดูเ๋ยผ แล้วถัดไปนะครับผมก็จะมาบอกวิธีการทราภารกิจเก็บสะสมเหรียญคะแนนนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ได้นะครับทุกคนก็กดรับแบบนี้นะครับ เหรียญน,นะครับผมมันก็จะรวมเป็นเงินให้กับเราด้านบนตรงนี้นะครับผมเราสามารถดูได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมการเช็คอินประจําวันนะครับถ้าเราเข้ามาเล่นแอปนะครับผมเข้ามาเช็คอินแต่ละวันนะครับเราก็จะได้เหรียญตามนี้เลยนะครับผมก็สามารถนะครับผมเข้ามาทําภารกิจได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็นภารกิจรายวันนะครับเราสามารถนะครับผมรับได้อยู่ที่10บาทนะครับถ้าเราทําภารกิจจนครบนะครับเป็นภารกิจดาวโหลดแอปทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดสําหรับวิธีการทาภารกิจดาวโหลดแอปดูให้จบนะครับแล้วก็ จะมีการจับรางวัลน,นะครับสามารถนะครับผมมาบุนรางวัลตรงนี้ได้นะครับจะได้รับเหรียญด้วยนะครับแล้วสําหรับตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมของทางเขานะครับสามารถนะครับผมเข้ามาเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับติดคลิกเพื่อนเร่งนะครับแล้วถ้าตองตามนะครับผมจํานวนครบตรงนี้นะครับผมตามที่เขากำหนดเราสามารถถอนออกมาได้นั่นเองนะครับผมสําหรับวิธีการทํานะครับผมต้องไปเชิญเพื่อนมาเล่นแอปของเขาประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจต่างๆต,างตรงนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมหรือว่าป้อนรหัสเชิญนะครับผมตรงนี้ใครยังไม่ใส่ก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ FDD2CW เราจะได้มาอยู่ที่1,500คะแนนเหรียญเก็บสะสมได้นะครับแล้วก็จะมีภารกิจดาวน์โหลดนะครับผมแอปต่างๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมสอนแบบละเอียดนะครับผมดูให้จบนะครับนี่ของขวัญผู้ใช้ใหม่นะครับผมสําหรับตรงนี้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่ก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นแอปตัวนี้นี่เองนะครับภายใน7วันนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับสามารถมากดรับได้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็จะสังเกตนะครับเราจะได้รับเหรียญเยอะกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นนะครับผมต ให้ใหม่นะครับผมให้เราเก็บสะสมเหรียญได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเก็บไปถอนเงินนั่นเองนะครับภายใน7วันเท่านั้นนะครับผมเขามีให้แค่7วันนะครับทุกคนส่วนหน้าที่2นะครับผมมันก็จะเป็นวิดีโอนะครับนี่นะครับผมเราก็สามารถนะครับผมเข้ามาดูได้นะครับว่าเราจะดูอะไรนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมเราจะดูเป็น ROV นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วถ้าสังเกตเห็นนะครับผมเหรียญตรงนี้นะครับมันจะเป็นเต็มวงกลมนะครับถ้าเต็มเมื่อไหร่เราก็จะได้รับเหรียญนะครับผมแล้วก็เหรียญคะแนนเราก็จะบอกเขาก็จะบอกอยู่นะครับผมว่าเราดูเท่าไหร่เราจะได้กี่เหรียญคะแนนประมาณนี้นั่นเองนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับส่วนหน้าที่สานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ แล้วสําหรับวิธีการทําภารกิจดาวน์โหลดแอปนะครับแต่ผมจะมาบอกแบบละเอียดเลยนี่อนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนต้องเป็นแอปที่เราไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับอย่างเช่นนะครับผมแนะนําเป็นแอปตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนเขาก็เขียนบอกอยู่นะครับผมว่าทํายังไงนะครับลงทะเบียนในบัญชีใหม่แล้วก็เปิดใช้แอปของเขาแบบไม่กี่นาทีนะครับสามารถกดรับนะครับผมปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็เรามันจะพาเราเข้ามานะครับผมในเพจโต้เราก็กดติดตั้งตรงนี้ไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็เข้ามาเล่นนนนะะครรัับผมมมเเกกใแออปปขงงาาาณส3ทีถึ นาที่ประมาณนี้นะครับจับเวลาได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลองนะครับผมเข้ามานะครับลงทะเบียนนะครับผมแอปของเขานะครับผมกดตั้งค่านะครับแล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือ Facebook เสร็จแล้วนะครับทุกคนเราก็กลับมาที่แอปหาเงินของเรานะครับ หลังจากที่เรากบเข้ามาในแอปนาหารเงินของเราแล้วนะครับทุกคนถ้าภารกิจมันหายไปนะครับผมแสดงว่าเราทําสําเร็จแล้วนะครับเราก็สามารถนะครับผมมาถอนเงินได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับการถอนเงินขั้นต่ำสิบบาทนะครับสูงสุดก็คือ200บาทนั่นเองนะครับมีแค่นี้เองนะครับผมสําหรับวิธีการหาเงินนะครับผมก็แนะนําให้ทุกคนนะครับผมดูให้จบจะได้เข้าใจนั่นเองนะครับใครสงสัยอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ